Mercedes-Benz Vision AVTR คือคอนเซ็ปต์คาร์ที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อสะท้อนภาพยนตร์ ระดับตำนานอย่าง Avatar และยังเป็นการบอกเล่าอนาคตของการเดินทางที่เชื่อมโยงระหว่างมนุษย์ธรรมชาติ และเทคโนโลยีอย่างไร้รอยต่อรถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะแต่คือ สิ่งมีชีวิตแห่งอนาคต ที่สามารถตอบสนองผู้ขับและสภาพแวดล้อมรอบตัวได้อย่างอัจฉริยะ ตัวรถมาพร้อมการออกแบบสุดล้ำ ด้วยเส้นสายโค้งมนราวกับสิ่งมีชีวิตอินทรีย์ใช้ไฟเลดที่สามารถเปลี่ยนสี และแสดงผลได้อย่างหลากหลายประตูโปร่งใสที่เปิดขึ้นคล้ายปีกผีเสื้อ และที่ด้านหลังมี Biometric Flaps หรือเกล็ดเคลื่อนไหวกว่า สามสิบสาม ชิ้นที่สามารถสื่อสารกับผู้คนภายนอกได้ทั้งหมดนี้ทำให้ AVTR ดูเหมือนสิ่งมีชีวิตที่มีการหายใจ และมีปฏิสัมพันธ์ ภายในห้องโดยสารเน้นการควบคุมแบบไร้พวงมาลัยเพียงวางมือบนคอนโซลกลางระบบก็จะจดจำชีวภาพของผู้ขับและ sync เข้ากับรถอย่างสมบูรณ์ผู้ขับสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของรถ และเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ผ่านการเคลื่อนไหวของมือ และท่าทางราวกับกำลังเชื่อมต่อจิตใจกับรถ ขุมพลังเป็นระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ใช้แบตเตอรี่แบบออร์แกนิกที่ทำจากวัสดุคาร์บอนเบส ปราศจากโลหะหนัก สามารถรีไซเคิลได้เกือบทั้งหมด พลังงานมหาศาลนี้ทำให้ AVTR เคลื่อนที่ได้อย่างเงียบสงบแต่ทรงพลัง พร้อมระบบมอเตอร์ไฟฟ้าแต่ละล้อที่ทำให้รถสามารถเคลื่อนที่ได้ทุกทิศทางแม้กระทั่งการวิ่งแบบเฉียงเหมือนปู่ Mercedes-Benz Vision AVTR จึงไม่ใช่แค่รถต้นแบบแต่คือ วิสัยทัศน์ของอนาคต ที่สื่อสารแนวคิดการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติผ่านเทคโนโลยีที่ล้ำยุคและยั่งยืน ส่องแสงแวววาวถ้าคุณกำลังมองหาการเดินทางที่มากกว่าการขับขี่ AVTR คือการก้าวเข้าสู่โลกใหม่ ที่ทุกการเคลื่อนไหวเป็นหนึ่งเดียวกับจิตใจและสิ่งแวดล้อม